ดีค่ะพอพี่น้องชาวไทยทั่วโลกมวันนี้กำลังสอบกันอีกแล้วพี่น้องวันนี้กาสิไปสู้เนาะมนีวันสุดท้ายแล้วเราก็จะกลับบ้านเนาะพี่น้องมืออึดเ้าตะา์ต้าเลาต์เสี่ยล้อเสี่ยล้อฮัสบันฮัสบันเดี๋ยววันนี้ไปเบิ่งกันส่วสซักกันพี่น้องสิเป็นแนวใด <Yeah. S 1> สู้ไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ไปให้เบิ่งจีราฟมาดูจีราฟจีราฟมีสองตัวอยู่ข้างในตัวหนึ่งแกรด่นองแกรด เสงรู้จต่สิกาสิกาแรดพี่นอตต้องแรดมิตตัวอ้วนๆมันหย่างามพี่น้องกิจหย่า,างางามนะอันนี้ก็เป็นมาลายอัน้แม่ทูแยกใช่ไหมตัวนั้นน่ะใช่แยกไหมนี่ยตัวนี้เนี่ยเหมือนเหมือนบ้าฟลอร่อะแยกใช่ไหม นกยูงนกยูงเจสิกาแมทธิวนกยูงเดยวผู้ชายแฮปปี้แฮปเราลองเที่ยวแดผู้หญิงเดวันเกิลซีด้ดวันเกิลเจสิก้าเด็น้องแฮปลองเที่ยวอีสบอยแฮปี้ลองเทียวนี่เป็นมีพี่น้องน <c oughs> ิงอยู่เังเๆหมดย่้มได้โดม ดิซะแบบกันไอมอนกี้ดิลี่ตัวนี้น่ารักคิว,วนักคิวโอ้เป็นตาหัตหากตัวน,นี้เป็นตหักอีลี่ับตาอ, <thing. S 1> อ,อยู่เมียงเมีอยู่อ่ะพอ่น้องเฟีเตลฟับตาอยู่เมียงเมียงอยู่พ like, ี่น้องเป็นตาหัก But Again, she paid fifteen instead of five. Why did you pay fifteen? I have no idea. <laughs> you think? <laughs> yeah, it's been okay so far. I've never seen a howling monkey howl mm. like like mm. London Zoo. Because yeah. they all need a uh, a living environment. แข่งกระลูคู่กระแรงคู่กระแรงแข่งกระลูไปหน้องไม่เที่ยวเห็นยังจ่อบ้างาไม่เที่ยนเพาะบอให้ยคายลูกเต็มเสือจ่อบ้างไม่เที่ยวจ้าพี่อคอร์กนะนกยงูงพี่อคอกพี่อคอก อะไรแต่ค no? so you know, you know? yeah. oh, ัเลรเนาะอะไรแดดคันเล่โซมาตไอเลิฟแดดคันเหล่อยู่นั่นแน็ก่เนาะกรีนคันเล่แอนน่าฮัลโหลพี่คอรตอนนี้ทางฝนทอยก็ลงมาฮัลโหลพี่คอกเตาใหญ่ทางหลังอ๋อสวยดาโอ้แทออลดอถอยออดสนะอืมอั u a I was like the other one. I was trying to see it. Look at a cigarro. What is it? That's just a bobby coming back. You take a photo of it with a Google app, and it'll tell you straight. away. โ yeah. ้ารไกลๆไม่ถจอโทรไกลๆโห้มันใกล้ที่ไหนไหบอกโไกลเฮ้ยมัโรตรงนี้นี่

ส่วนสัตว์เมืองไทยบ่ได้จักเม็ดพี่หน่อยจักเม็ดจักเม็ดเลยมีแต่สัตว์ตัวเล็กน้อยเขาไปในกรโกงกับบริหารมีแต่ความว่างเปล่ามันไปฮอลิเดย์เมืองไทยบอดบอสัตว์นี่แม่

มันว่วงแล้วมั้งอ่ะลูกอะไรกับแคทอ๋อแต่วันเด็กจะเซมวนวันที่ลูกเฟอร์ทามันนอะอันนี้ลูกซีไม่เหือเนาะลูกแรกกับบางกีโอเวเด่มันชอบอ็กสะทายมาั้งมันชอบเดินไปเดินมา เดินขึ้นเดินลงที่เดิมมันเนาะไปจีรับจิรับ Okay, so uh, giraffes get major uh, most of their water content from the food that they eat, but they will drink from a water source. Um, if เี๋ยวเสร็จนะโอ้เสร็จแล้วเขาใหอยูนในป่านเนวิยาณหาเป็นรองสีย่างนี้

อยู่ไรอยู่ไง

เป็นเบบี้วันลูกเดเป็นมบบี้มังกี้เวลี่เบบี้เบบี้ลิงน้นอยพี่เนาะลิงน้อยลิงน้อย พี่นอนยิงยงยิยไปน้ำกันกน้ำกลกันต่อยตยไปใชะทุบนใหญ่มองประจักคือสีโปเฟลเซฟแล้วมังเนี่ยอันนั้นี่เสีย oh not f safe now we have to move s o m e w people here to m u ใหญ่มง่นอนใหญ่มองออกลูกกันเซวสะ เทานั้นนน่ออิฟเลนวันอุ้ยวน่เห็นยู่ในป่าเนี่ยเบือและคนอะแคทจิ๊ดจิ๊ิ๊ดจิ What, <laughs> <laughs> what uh, no, I mean, do you, you, you mean? That's mean. That's mean. What did you do? That. The only plot is to be more brave, honestly. Uh, I've got this. Have to stick to police. We try to make the element part. Let's go. Mash me. Uh, uh, I'm skinny so we can't see me. It looks like you could just throw them. Uh, Why did they go back and run, run like Why did they Why did they walk it's like that? Yeah. Do you know? Eat me! Uh, I think I would remember. if I was in a cage 25 years old. Eat me! Eat me! Eat me! Why everybody like Come here, boy. Huh, did. m not sure. guess a เปเมวยวด h y e v r ถ้าเป็นบ่ลก็ม่นบ่ค่อนี้เวรที่ I think maybe they have in a m ่นไน For okay. sure Ko du ตอนนั้นมันขี่ออนตอนเจสิค่โอ้ยโอ้ย chắc One Two Three Action Vết, vết! Okay Okay One Turtle Jerky I Turtle Jerky Man <coughs> okay. Duck Jerky beef Jerky Turtle Jerky ha <coughs> 别人刀头。 กิจเสร็จเรียบร้อยพี่น้องคุณพาละกิจเสร็จเรียบร้อยเที่ยวสู่เที่ยวสู่วันนี้เสร็จเรียบร้อยนะพี่น้อง on, อนนก็มัวนดีอยู่ันห้องกระสิไปต่อสายจ้ะสิก่ะเราจะไปไหนต่อเบบิโก้แล้วพี่น้องถ้าไปบางคลิปหนาน้องมาห้องเราสีไปสาต่อขับไปเบง่ิลุพี่น้องาาก็ฮักจ้า ขอบคุณนะมันจะเตะแม่หรือเปล่าสวยมากเลยขอบคุณนะ ตัวเมียแคทมันไม่มีหัวนี่มีแต่ตัวเมียวัดได้ดูอย่างไงคือชว์ออฟอ่ะ นั้นลูกบีฟอร์เนีิกินให้แชกับรถกล้งรล้องคุณไลฟ์อ่ะดูสิ w เอามอกินกัน Uh, I don't think it is. I think it's, it looks very happy. I don't know. <laughs> it is going through the question, though. That wood doesn't look stable, does it? It's alright. So thank you. Mm. So thank you. Come on. Bye bye. <laughs>